สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอที่จะสอนให้นักเรียนได้รู้จักการอัปโหลดวิดีโอไฟล์นะครับ ขึ้น YouTube ผ่านคอมพิวเตอร์นะฮะ คือในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นการอัปโหลดคลิปวิดีโอ จากโทรศัพท์มือถือนะครับ ขึ้น YouTube นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับ การอัปโหลดนะครับวิดีโอ ขึ้น YouTube โดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะฮะ เพราะว่าในเรื่องของแพลตฟอร์ม แล้วก็ เมนูต่างๆของ พี ซี นะครับคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นบางทีนักเรียนนะครับก็ ไม่สามารถที่จะ ทำเหมือนกันได้นะครับ ดังนั้นวันนี้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะสอนให้นักเรียนรู้จักวิธีการอัปโหลดวิดีโอนะครับ จาก เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ จากคอมพิวเตอร์ของนักเรียนนะ ขึ้น YouTube นะฮะ โดยใช้ ตัวอีเมลหรือว่า username นะครับที่เป็น at sign กขัน dot ac dot th นะฮะ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า เราจะใช้ยังไงนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะนักเรียนจะต้องลงชื่อเข้าใช้เข้าสู่ระบบก่อนนะฮะ ให้นักเรียนป้อนอีเมลนะฮะที่ เป็น ตัว อีเมลที่ของโรงเรียนนะครับ ที่กำหนดให้กับนักเรียนแต่ละคนเนี่ยนะครับ เป็น ไอ ดี ของนักเรียน นะครับ ตอนนี้เราได้ล็อกอินเข้าสู่บริการของ Google ทั้งหมด ดังนั้นให้นักเรียนคลิกที่จุดเก้าจุดตรงนี้นะฮะ แล้วให้นักเรียนเลือก scroll เมาส์ลงมานะฮะ scroll เมาส์ถือว่าลากลากตรงนี้ลงมานะฮะ scroll ลงมา นักเรียนจะเห็นบริการของ Google ที่เป็นบริการอัปโหลด YouTube นะครับ นักเรียนคลิกหนึ่งครั้ง อันนี้นะฮะครู ครูเองนะครับ ได้ทำการตั้งค่าช่องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดังนั้นมีอยู่นิดนึงนะครับ ถ้านักเรียน ของของนักเรียนเนี่ยจะขึ้นอัปโหลดตรงนี้นะครับ พอเราคลิกอัปโหลดตรงนี้นะครับ อ ของนักเรียนจะไม่ขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าอีเมลของนักเรียนตัวนั้นนะครับ นักเรียนไม่เคยที่จะมาตั้งค่าช่องของ YouTube นะฮะ นักเรียนก็จะต้องมีการใส่ชื่อช่องนะฮะใส่ชื่อช่อง อาจจะตั้งชื่อเป็นชื่อของเราหรือว่าชื่อของ ไอ ดี ต่างๆ ที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ใส่เพศ นะครับ ใส่เพศ แล้วก็ ทำการบันทึก พอทำการบันทึกเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นหน้าจอหน้าจอแบบแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ มันจะเข้าไปที่ช่องของฉัน เพราะเราเราตั้งค่าช่องของเราแล้ว ดังนั้นนักเรียนหลายคนก็จะมีหน้าตาแบบนี้ แต่จะไม่มีวิดีโอเหมือนของครูแบบนี้นะฮะ นักเรียนก็จะมีของครูนี่ตั้งชื่อช่องเป็น test เค พี class นะครับ ก็คือ ไว้สำหรับในเรื่องของการทดลองทดสอบนะครับ ในการที่จะ ทำ Google Classroom นะฮะ เป็นวิดีโอการสอนแล้วก็ใช้ในการ เข้าห้องเรียนนะครับ ในฐานะที่เป็นนักเรียน เพราะว่าครูจะต้องก่อนที่ครูจะเอามาให้นักเรียนได้ได้ทำบทเรียนออนไลน์นะฮะ ครูเองจะต้องทดสอบระบบก่อนนะครับว่าระบบของครูนี่นักเรียนสามารถเข้าไปใช้ได้หรือเปล่า โดยใช้ตัว test ตัว test dot s i กอขัน dot ac dot th นะฮะ ดังนั้นครูก็จะใช้ตัวนี้ add ในฐานะที่เป็นนักเรียนใน Google Classroom นะฮะ ดังนั้นตอนนี้ เราเข้ามาสู่หน้าจอแบบนี้แล้วนะฮะ ดังนั้นของนักเรียนเมื่อเมื่อนักเรียนตั้งค่าช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งชื่อตัวนี้ แล้วก็ใส่เพศกำหนดเพศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็ไปคลิกที่อัปโหลดนะฮะ ตอนนี้เราสมมุติว่าตอนนี้นักเรียนมีคลิปวิดีโอนะฮะที่จะต้องส่งครู ใน Google Classroom นะครับ ครูบอกว่าให้นักเรียนอัปโหลดขึ้น YouTube ก่อน แล้วก็เอาตัวลิงก์นะครับวิดีโอตัวนั้นไปส่งครูนั่นเองนะครับ ดังนั้นเรามาคลิกที่อัปโหลดนะฮะ ตัวนี้นะฮะนักเรียนสามารถที่จะลากไฟล์นะครับ มาวางตรงนี้ หรือนักเรียนคลิกที่ลูกศรสีแดงเอาเมาส์มา เมื่อเป็นลูกศรสีแดงแบบนี้นะครับ นักเรียนคลิกหนึ่งครั้ง อ่าของครูนี่มันจะเด้งมาจริงๆ มันจะเข้าสู่หน้าหน้าจอของ My Document ดังนั้นนักเรียนสามารถ browse นะครับ เลือกไฟล์วิดีโอที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนนะครับ ว่าอาจจะอยู่ drive อื่น แต่ว่าคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนนะครับ ครูกำหนดให้มีอ่า drive C drive เดียวนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่นักเรียนจะเซฟเซฟงานผ่าน Google Drive นะครับ หรือว่า Handy Drive ของนักเรียน อ่ะตอนนี้ครูมีคลิปวิดีโออยู่ประมาณ สาม คลิปนะฮะ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ย ตัวนี้ตอนนี้ครูจะอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปดังนั้นครูเลือกมาหนึ่งคลิปนะฮะ สมมติตัวนี้ก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ Open นะฮะ Open ไป วิดีโอตัวนี้ก็จะทำการอัปโหลดนะครับ นักเรียนจะดูสถานะของการอัปโหลดข้างบนเนี่ย แล้วก็ให้นักเรียนมาตั้งค่า สมมุติว่าวิดีโอตัวนี้ตั้งชื่อเกี่ยวกับเรื่องของ อาสอน ของครูนี่ สอนนักเรียน ตั้งค่า YouTube อะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ชื่อคำอธิบายก็ครูอาจจะ ก็มาแล้วก็ Copy เหมือนกันนะครับ โดยอาจจะใส่ชื่อตัวเองด้วย นายสมใจ จันสุขศรีนะฮะ อ่า โอเค โรงเรียนเกาะขันประชาภิบาล สพมสิบสองนะฮะ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดย การสอน โดยใช้ Google Classroom Google for Education ก็ได้ครับ นะครับ อันนี้ ตั้งค่าตัวแท็กตัวนี้นะครับ คืออะไร ครูขออธิบายนิดนึง แท็กตัวนี้จะ เป็นการตั้งค่า keyword นะครับ เวลาที่ มีคนต้องการที่จะชมคลิปวิดีโอ ที่ที่จะสอนเขาในการ ทำ ตั้งค่า YouTube อะไรเนี่ยนะครับ เขาก็จะมาตั้งค่า เอา keyword ไปพิมพ์ใน Search Engine นะครับ หรือว่าใน Search Bar ตรงนี้นะฮะ แล้วตัว Google นะครับ บอทของ Google ก็จะ Search หาตัว แท็กที่เราตั้งค่าไว้ ดังนั้นถ้าตัวค่า keyword Meta Keyword ของเราเนี่ยไปตรงกับ ตัววิดีโอไปตรงกับ keyword ที่เขาคีย์มา ดังนั้นวิดีโอของเราก็จะไปปรากฏให้กับเขาในใน result ในผลของการค้นหานะครับ ดังนั้นสมมุติว่าครูว่าตั้งค่า ตั้งค่า YouTube นะฮะ YouTube อะไรประมาณนั้น ใช้ YouTube อะไรเนี่ย ต้องมีตัวตัว ขั้นด้วยนะ ขอไปนะฮะ แล้วก็ ชื่อ อาจจะเป็นชื่อครูก็ได้นะครับ สมมุติว่า อาจารย์สมใจจันทร์ศรีหรือนายสมใจจันทร์ศรีก็แล้วแต่ อ่านะครับ เป็น keyword แล้วก็เราก็บันทึกเผยแพร่นะฮะ เราก็จะได้วิดีโอมาหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เราสามารถเปิดไปดูได้นะครับ อ่านะครับก็คลิปวิดีโอก็จะสอน นักเรียนอันนี้คือเป็นคลิป ที่ครูทดลองไว้นะฮะ อ่าทีนี้ เรา ได้ได้คลิปวิดีโอแบบนี้มาแล้วนะฮะ ก็ สมมุติว่า เราต้องการที่จะส่งคุณครูนะครับ เราต้องการที่จะส่งคุณครูเอาคลิปนี้ไปส่งคุณครูใน Google Class นักเรียนก็สามารถที่จะหนึ่งนะครับคลิกเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ คลิกเปิดแท็บใหม่ขึ้นมา ให้นักเรียน คลิกไปที่ Google นะครับหรือคลิกไปบริการ Google ตัวนี้ก็ได้ ถ้าในนี้นะครับมันขึ้นว่า Google Classroom เราก็คลิกที่ Google Classroom ได้เลยแต่ถ้าไม่ขึ้นให้เราไปคลิกตัวนี้นะฮะ Google Classroom ก็จะปรากฏลิงก์ซึ่งเป็นลิงก์ของ Google Classroom ขึ้นมา แล้วมันจะ direct ให้เราไปยังห้องเรียนของเราที่เรา เข้าเข้าเรียนนะฮะ อืม ตอนนี้มีงานอยู่ให้นักเรียนทำวิดีโอถามตอบเกี่ยวกับ how much how many วิชาภาษาอังกฤษนะครับ ดังนั้น ตอนนี้เราเข้าไปในห้องเรียนนี้นะฮะ เข้าไปในห้องเรียนนี้ เเมื่อเราเห็นแบบนี้นะครับเป็นภาระงานของเราที่เราจะต้องทำให้เรียนเปิด แต่ตอนนี้ครูส่งไปแล้วนะฮะครูครูลองลองทำส่งไปแล้ว อ่าครูสามารถยกเลิกการส่งได้เดี๋ยวครูขอยกเลิกก่อนนะครับอันนี้นักเรียนมันไม่เหมือนกัน แต่ครูทำให้นักเรียนดูนะฮะ เอาใหม่นะครับครูยกเลิกการส่งให้นักเรียนคลิกที่วิดีโอใหม่นะฮะที่ไอที่ ภาระงาน หนึ่งครั้ง นักเรียนถ้านักเรียนยังไม่เคยส่งวิดีโอนะฮะ นักเรียนก็จะเห็นปรากฏคำว่าเพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมา ให้นักเรียนเนี่ยนะครับไป กลับไปที่ วิดีโอ YouTube ของเราด้านบนนะฮะ แล้ว ให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ไป คลิกที่แชร์ก็ได้นะฮะ แชร์ตัววิดีโอตัวนี้นะฮะ แชร์แบบนี้ หรือนักเรียนไป Copy ตัวนี้ก็ได้นะครับ Copy ตัววิดีโอตัวนี้มานะครับ Copy คลิกขวาแล้วก็ Copy มานะครับ อ่า แล้วก็ไปวาง เปิดไปที่ Google Classroom นะฮะ คลิกแล้วก็ เพิ่มนะครับ เพิ่ม ดังนั้นเมื่อกี้เราไป copy ลิงก์มา เราก็ไปที่ลิงก์นะฮะ เพิ่มลิงก์เข้าไปนะครับ อ่า มันจะบอกว่าเพิ่มลิงก์ให้นักเรียนทำการคลิกขวา แล้วก็ paste ลงไปเพิ่มลิงก์นะฮะ ลองดูว่ามันประมวลผลหรือเปล่า อ่า โอเค ดังนั้นตอนนี้วิดีโอที่เรา อ่าได้ได้ทำการ อัปโหลดนะครับ ก็จะ มาอยู่ในงานภาระงานของเรา หลังจากนั้นเมื่อเราอ่าเราดูวิดีโอตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการส่งเลยนะครับนักเรียน อาจะมีการส่งไฟล์แนบหนึ่งรายการสำหรับนักเรียน ในนี้ใช่ไหมครับ ให้นักเรียนทำการส่ง แล้วมันจะ status ของมันก็จะบอกว่าคุณส่งงานแล้ว ดังนั้นเมื่อครูเนี่ยนะครับไปเปิดดูนะครับ ก็จะมีวิดีโอของนักเรียนเนี่ยส่งมาที่อีเมลของครูแล้วก็ Classroom ที่ครูเป็นคนจัดการนะครับ เป็นคนดูแลนะครับ แล้วคุณครูก็จะให้ คะแนนนะครับ แล้วก็ส่งกลับไป จะตรวจงานนะครับ ให้ ให้น้ำหนักคะแนนด้วยนะครับ ว่า งานชิ้นนี้ครูให้กี่คะแนนอะไรนะประมาณนั้นนะครับ ดังนั้น แสดงว่านักเรียนส่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็ออกจากระบบได้เลยนะครับ วิดีโอชุดนี้นะครับ สอนให้นักเรียนได้ได้ ทำการส่งวิดีโอแล้วก็วิธีการอัปโหลดนะครับ ดังนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนถ้าไม่เข้าใจนะครับ นักเรียนพยายามที่จะเปิดดูหลาย ๆ เที่ยวนะครับ มีปัญหานะครับ นักเรียนสามารถเฟซมาหาครูได้ หรือส่งอีเมลมาหาครูได้นะครับ วิดีโอชุดนี้มีขาดตกพร่องชนิดใดหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ